สวัสดีตอนเช้านะครับ ด่วนสาย 641 หัวจากก่อนหน้านี้ไปฮิตาชินะครับ น่าจะถอดออกไป เลยให้อัลสตอม 4305 มาทำต่อนะครับ ต่อพ่วงนะครับ ต่อพ่วงเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่า 212 ไปอยู่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ ไม่รู้ว่า 212 ไปอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วหัวจากที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ย ไม่มั่นใจว่าใช่เสียงฮิตาชิหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนที่ตื่นมาเนี่ยได้ยินเสียงฮิตาชินะครับ ไม่รู้ว่าถอนหัวไปช่วยทำ212หรือเปล่า นะครับหรือว่าไปที่แขวงรถปากน้ำโพแล้วไม่รู้ ไม่ทราบชะตากรรมของ212นะครับ โอเค ออกแล้วฮะ641ไม่รู้ว่า212ไปไหนอะ แสงแดดยามเช้านะฮะ อยู่ทางทิศตะวันออก ขอพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าหัวจากก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทำด่วนสาย641เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าใช่ฮิตาชิหรือเปล่า และไม่รู้ว่าถอดหัวไปช่วย212หรือว่าไปที่ โรงรถจับป่าน้ำโพนะครับไม่ทราบเลย นะครับแต่เพิ่งตื่นมาเนี่ยได้ยินเสียงฮิตาชิ นะครับนะก็เดาไม่ยากว่าน่าจะเป็นฮิตาชิแต่ไม่รู้หมายเลขนะครับ อัสตรอม 4305 เนี่ยนะครับเจ้าประจำของด่วนสาย641เลยก็ว่าได้นะครับ บางทีก็เว้น 2-3 วันก็มาทำนะครับ ไปสิ้นสุดที่นครลำปางไม่ก็เชียงใหม่นะครับ โอเค ไปสวยงามฮะ641